สำบายดีอยู่ดีมีแห้งกับหมอแตงบ้านราชนะครับ วันนี้พาเด็กมาเก็บสมุนไพร เรียนรู้ไว้เนาะ ตั้งแต่เด็กจะได้ รู้ว่า อะไรสามารถเอามาทำเป็นยาได้ อ่านี่ต้นนี้มาดูกัน ใกล้ๆ อันนี้ลูกของเขานะครับ แล้วก็มีดอกด้วย ถั่วลิสงเล่น ดอกเหมือนถั่วลิสง ลูกนี่เหมือน เป็นถั่ว อ่า ทีนี้ตัวนี้นี่เขาเรียกว่าต้นต้นรับลื่น อีสานนี่เรียกว่ารับลื่น รับหมื่น ก็ได้ แล้วก็ ภาษา กลางก็จะเรียกว่าชุมเห็ดไทย จะใช้ส่วนรากนี่มาต้มกิน คนที่นอนไม่หลับนะครับ ตัดเอารากนี้สักกำมือหนึ่งแล้วก็ต้มกิน จะทำให้นอนหลับสบาย แล้วก็ถ้าเม็ดแก่ขึ้นมาเราก็เอาเม็ด เม็ดข้างในตัวนี้นะ เอาไปคั่วไฟ ให้เหมือน ให้ไม่ไหม้นิดนึง แล้วก็มาบดชงเป็นน้ำชา กินก็จะช่วยให้นอนหลับ ทีนี้ลำต้นเนี่ย เอาไป ช่วยลด น้ำตาลในเลือด เออก็เอาหนึ่งกำมือ ขนาดนี้เนาะ หนึ่งกำมือนี่ก็เอาต้มกินเป็นน้ำชา จะช่วยลด น้ำตาลในเลือดหรือเบาหวานนะครับ พวกที่เป็นเบาหวานขึ้นตานี่ก็ เอาไปใช้หายดีหลายคนละ เอาไปต้มกิน มันมี ตอนที่น้ำท่วมแถวนี้นี่ อีกสักประมาณสองสามเดือนเดี๋ยวแถวนี้ก็จะหายไปกับน้ำหมดแล้ว ตอนที่น้ำท่วมเขาก็ มี คนป่วยมาแล้วก็ มาถามถึงยาก็เลยบอกเขาไปเอาไปต้มกินแล้วก็ต้มกินแล้วเขาก็ตาเขาก็ดีขึ้น เบาหวานขึ้นตาเนาะ วันนี้เจ้า ปีนี้ยังไม่เยอะ ขึ้นนิดๆหน่อยๆต้นยังเล็กอยู่ ถ้าปีไหน อีกสักสองสามเดือนนี่มันก็จะต้นใหญ่ แต่น้ำก็จะมาน้ำก็จะมาพอดี เราก็มาเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ทำยาเนาะ พอไปก็จะไป อันนี้ถ้าเอาไปก็เอาไปสับล้างดีๆแล้วก็สับเป็นชิ้นเล็กๆสับเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็เตรียมไว้เผื่อช่วงไหนที่มันขาดแคลนก็เอามาต้มกิน ก็เก็บไว้เป็น เป็นรูปแบบของ ของยาแห้ง แล้วก็ ถ้าอยากทำเป็นยาเม็ดก็ได้เอาไปบดแล้วก็มาปั้นกับ ลูกกลอนปั้นกับน้ำผึ้ง อ่าถ้าถ้าคนที่เป็นเบาหวานก็หลีกเลี่ยงการปั้นน้ำผึ้งก็มาปั้นใส่ น้ำมะนาว แล้วก็กิน นะครับตัวนี้จะช่วย ได้หลายหลายโรคมาก อ่าถ้านอนหลับดี เดี๋ยว ร่างกายก็ได้ซ่อมตัวเอง เราก็จะฟื้นไข้หรือฟื้นจากโรคได้เร็วขึ้น แล้วก็กินข้าวดี กินข้าวก็เลือกกินอาหารที่มีประโยชน์นะครับ แล้วคนที่เป็นโรคเบาหวานนี่ห้ามอะไร ก็คือห้ามกิน พวกของหวาน พอกินเข้าไปปุ๊บน้ำตาลก็จะสูงขึ้นเพราะอินซูลินในร่างกายไม่สามารถออกมาย่อยพวกแป้งพวกน้ำตาลพวกนี้ได้ เราก็ให้ระวัง ระวังเรื่องของน้ำตาลผลไม้รสหวาน เออแล้วก็ อะไรที่เกี่ยวกับหวานๆเนาะ ก็หันมา กิน กินได้บ้างไม่ได้ไม่ใช่ว่าตัดขาดไปเลยเดี๋ยวก็จะ น้ำตาลก็จะต่ำอีก เราก็กินบ้างนิดๆหน่อยๆเพื่อให้รู้สึกว่า ได้รับน้ำตาลเนาะ แล้วก็พวก ข้าวก็หันมากินข้าวที่ มี กากใยเยอะๆอย่างเช่นข้าวกล้อง กินน้ำมัน น้ำมันรำข้าวน้ำมันอะไรไปด้วยร่างกายก็จะได้รับ สารอาหารที่ครบถ้วนเดี๋ยวร่างกายได้รับ สารครบถ้วนก็ เดี๋ยวแล้วแข็งแรงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมออกกำลังกายให้เหงื่อออก เหงื่อออกแล้วก็ ขับถ่ายดีเนี่ยโรคภัยพวกนี้ก็จะค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้เดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยมาเจอกันใหม่นะครับ